สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
วันนี้มะนาวจะมาทำอะไรคะ
ทับทิมกรอบค่ะ
วัตถุดิบหาง่ายจากเซเว่นเลยนะคะ วัตถุดิบมีอะไรบ้าง เรามาดูกันเลย
วัตถุดิบมา มี น้ำเฮลูบอยข้าว
กะทิ
กะทิ
แป้งมัน
แป้งมัน
น้ำตาล
น้ำตาล
น้ำเปล่า
น้
จะมาหั่นแห้วกันก่อนนี่ แห้วถุงอยู่เซเว่น
ำหั่นก่อน มาทำแบบนี้นี่เอง
แม่จะสอนหั่น หั่นแบบนี้ หั่นเป็นแบบนี้เลย
มันหั่นต้นหอมอ่ะ
หั่นใหญ่ๆอ่ะ หั่นให้มันเป็นเม็ดเต๋าอย่างนี้เลย
ค่ะทุกคนเป็นแบบนี้เลยนะคะ
ค่ะ อย่างนั้นแหละ
แม่กินมันข้าวโพดเลย
เราหั่นแห้วเสร็จแล้วนี่จะได้หน้าตาแบบนี้นะคะ
นี่
เราก็จะเทน้ำเฮโลบอยลงไป แช่ให้มันเป็นสี
หอม
พี่นาวคนดูสิ ให้ท่วมเลยนะคะ
หอมน้ำเฮลบอย นี่ค่ะทุกคนดูค่ะ
ค่ะ อันนี้เสร็จเราจะต้มน้ำรอ ต้มน้ำสำหรับ ลวกทับทิมกรอบ
ยังไง
ใช้น้ำตาลไซรัปเลยนะคะ ใครชอบหวานมากก็ใส่ ใครชอบหวานน้อยก็ใส่ แต่เราจะใส่แค่1ช้อนโต๊ะไปก่อน เพราะว่า เราจะไม่กินหวานมากเกินไปนะคะ เพราะว่าบ้านเรามีเด็กค่ะ
ว้าว
ก็เคี่ยวต้มไป
เพราะบ้านเรามีเด็กที่ ทำอาหารเองได้
จะกรองอันนี้ก่อน กรองเอาน้ำเชื่อมออกก่อน
ต้องเชื่ออะไรอ่ะ
ทับทิมที่แช่น้ำเฮโลบอยใช่ไหม เราจะกรองออกก่อน เพื่อไม่ให้มันติดเกินไป เสร็จแล้วทับทิมอันนี้ แล้วทีนี้เราก็จะเทแป้งลงไป เทแป้งลงในถาด นะคะ
หมดไหม
เทเยอะๆเลยค่ะ โรยเต็มถาดเลยค่ะ พอ พอยัง
พอแล้วค่ะ
กระจายแป้งออก แล้วเราก็จะค่อยๆ เอานี้ลงไปคลุก คลุกคน คน คนคลุกแป้ง ก็จะได้แบบนี้
ถ้าเราขยี้แป้งออกมันก็จะเป็นสีชมพูเหมือนเดิมนะคะ
ค่ะ เราไม่ต้องขยี้แป้งออกค่ะ เราจะให้แป้งคุม อันนี้ไว้ค่ะ ให้น้ำเดือดๆเลยนะคะ เราจะเอาลงแล้ว
เอาไว้
เราจะเอาทับทิมลงแล้ว นี่อันนี้คือทับทิมที่เราทำมันจะได้เป็นแบบนี้ จะได้เหมือนเม็ดทับทิม แบบนี้ เราจะพยายามเอาแป้งออก เพราะว่า มันจะติดกันเป็นก้อน
นี่เป็นภูเขาเรานะคะ เราทำ
ทับทิมกรอบของเรา ดูเชฟหน้าขาวมากเลยค่ะ ตอนนี้เชฟทำอะไรอยู่ ดูสิ ดูครัวของเราสิ ดูสภาพครัวเราก่อนนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ทับทิมของเราสวยมาก เราจะทำการชิม นี่ได้ทับทิมแบบนี้มา
แม่จ๋าคะ คุณครูตักอันนี้ให้อ่ะ
นี่ได้ทับทิมกรอบแล้ว เรามาชิมกัน ว่ามันจะอร่อยไหม นี่มันก็จะได้เป็นทับทิมแบบนี้ เดี๋ยวนะคะ มะนาวใจเย็นๆนะคะ เราจะไม่เติมน้ำตาลนะคะ เพราะว่าเราจะกินกับมะนาว ขอชิมก่อนนะ
อร่อยไหม
หอม มันกรอบ ถ้าผู้ใหญ่กินผู้ใหญ่ก็จะเติมน้ำตาลใส่หลัง วัตถุดิบหาง่ายแล้วก็ได้กินทับทิมกรอบที่เป็น ทับทิมกรอบที่อร่อย ทำจากแห้วโดยตรง ถ้ามีใบเตยก็ยิ่งจะดีนะคะ ยิ่งจะหอม เป็นรสชาติยังไงคะ รู้สึกยังไงคะ
อร่อย
เรียบร้อยแล้วค่ะ ทับทิมกรอบของเรา
ทับทิมกรอบของเรานะคะ
ค่ะ ใครชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์
กดแชร์
กดติดตาม
MamaJane กับน้องมะนาวด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ
นี่คือทับทิมของเรา เคล็ดลับความอร่อยค่ะ นี่ใส่น้ำแข็งด้วย น้ำแข็งก็จะก้อนใหญ่กว่าทับทิมไปอีก
อร่อยค่ะ ดูค่ะ ดูสภาพของคลิป
พร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
ถ่ายแล้วค่ะ
ถ่ายตรงนี้นะคะใช่ค่ะแล้วก็จะเอานี้ค่ะ
อ๋อ ตาบังกล้อง
เชฟทำอะไรอยู่คะเนี่ย นี่นะคะ
ดูค่ะ ดูสภาพห้องครัวของเราหลังจากทำอาหารกับลูกค่ะ นี่ อย่างนี้เลย